ดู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  สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพิกเกอร์ค่ะจะมารีวิวอันนี้นะคะแม่ทำไม่ได้นะ
<laughs> รู้ได้ไงว่าแม่ทำไม่ได้ แต่แม่ก็ว่าแม่น่าจะทำไม่ได้จริงๆแหละ <laughs> ทำเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
เป็นยิงโย่
อันไหนคะ
นี่อันนี้
มันเหมือนเป็นโยโย่เขาเรียกโยโย่ไม่ใช่ยิงโย่ลูก โยโย่อีกแบบหนึ่ง ที่ บรรดา นักกายกรรมเขาเล่นกันนะคะ โอเค นี่มาแล้ว มันต้องเป็น ไงอ่ะ
แม่ดูเหมือนอันนี้เหมือนที่กระโดดเชือกเลยอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ โดดเชือก อันนี้ลูก นี่เขาไว้ให้ใส่อย่างนี้ นี่นี่นี่ เนี่ยใส่อย่างนี้ จับวางเอามือออก เอามือออกข้างหนึ่ง โอเค เนี่ย ดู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  โว้ เกือบได้ ดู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  ว้าว เอาไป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  นี่เอา ไม่นะ ดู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  มันไม่อยู่ มันร่วงทุกทีเลย ดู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  ดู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 อ่ะมันทำไมเป็นแบบนี้ มันไม่หลุดมันไม่หลุดมันไม่หลุด วู้ เอา เอาไปไป ไหน หนูเป็นผู้ช่วยดีมากค่ะ อ้าว ดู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  ดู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  ดูดูเต้นด้วยถูกใจ ดูดูดู วู้ ดูดู มันพยายามจะแบบจะรับให้ได้มันรับไม่ได้อะ เอาหมุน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 เอาไหม เดี๋ยวถ้าถูกใจจะเล่นให้ถูกใจต้องโตกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่งเนาะลูกเนาะ แหม
แม่หนูขอ
เอ้า
กระโดดต้องทำอย่างนี้ค่ะ
ทำกระโดดทำไงคะ ค่ะ ทำยังไงคะ
ก็ถ้าจะทำอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็
ค่ะ
กระโดด
<laughs> มันไม่ใช่ชื่อกระโดดลูก
โอเคค่ะแล้วก็ จะใส่ต้องทำอย่างนี้นะ
ใส่ไงอ่ะ
ใส่
อ้าว ขึ้นมาหยิบขึ้นมาอ้าวถูกใจดื้อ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 กิ้งไปกิ้งมายกอย่างนี้ อย่างนี้ มือ ยกอย่างนี้ลูก ดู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  ดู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 โยแม่เวียนหัวเลยดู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  ไหน ไหน <laughs> มันพันกันไปหมดแล้วลูก เดี๋ยวแม่จะโยนแล้วนะ ดูดูดู ดู <laughs> มันไม่ลง ดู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  อึ๊บอุ้ยเกือบได้อะ อุ้ย อ่ะโอเคค่ะ ได้เหงื่อเหมือนกันนะคะเนี่ยวันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตาม
แม่ค่ะหนูขอเอาได้หมด
ครูนกเล็ก อ่ะ อย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กกับน้องถูกใจได้ทั้งทาง YouTube และไลฟ์คุยกันสดๆผ่าน Facebook และ Instagram นะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ
อย่าลืมกดปุ่มกุ้งกิ้งนะหัวใจนะคะแล้วก็กดปุ่มสีแดง YouTube นะหัวใจด้วยนะคะบ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ